ถ้าอยากได้รถนะครับ รถสวยรถดีครับเพจนี้เลยครับชะนีขายรถครับผมตัว A แล้วมันก็นั่นครับ
ใช่ คือตัว auto stop ตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวลองสตาร์ทก่อนได้ เดี๋ยวว่า โอเค จังหวะนี้ครับก็คือ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเรานะครับเพจชะนีขายรถนะครับ เห็นข้างหลังเราโบแดงแวบๆนะครับ นี่เลยนะครับ วันนี้อีกหนึ่งวันนะครับที่เรานะครับ ได้มีโอกาสนะครับ ปล่อยรถอีกหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับลูกค้าของเราเลยดีกว่านะครับ สวัสดีครับคุณบอยครับ สวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตสอบถามความรู้สึกนิดหนึ่งนะครับ
ครับผม
ก็อยากจะสอบถามว่าเป็นไงบ้างครับ การบริการของเรานะครับ แล้วก็รถที่เราเห็นวันนี้เป็นไงบ้างสวยถูกใจไหมครับผม
สวยครับผมสวยมากสวยกว่าตอนแรกที่คิดไว้ด้วยจริงๆ
ครับผมแล้ว
ครับผม
ครับแล้วก็การบริการเราเป็นไงบ้างคุยกันง่ายไหม
ดีครับดีครับเป็นพี่น้องเป็นกันเองเลยครับ
ใช่ครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าเราอยากได้เงื่อนไขอะไรก็คุยกันได้หมดเลยเนาะ
ครับผม ใช่ เราจัดให้หมดเลยครับ
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคุณบอยเนาะเรื่องเกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์เนาะรู้สึกว่าไฟแนนซ์ก็นัดคุยกันง่ายใช่ไหม
ครับผมครับ
ก็ของเราสะดวกวันไหนปุ๊บนัดปุ๊บไฟแนนซ์
ใช่
จัดการเซ็นให้ได้เลย
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็อยากให้คุณบอยนะครับ ช่วยแนะนำเพจชะนีขายรถให้ทีมงานหน่อยครับผม
ก็ถ้าอยากได้รถนะครับรถสวยรถดีครับเพจนี้เลยครับชะนีขายรถครับผม
ครับผมก็วันนี้ต้องขอบคุณคุณบอยมากนะครับ ที่มาช่วยบริการเรานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม
Work from Home ซื้อขายรถยนต์กับชะนีขายรถด้วย 5 ขั้นตอนง่ายๆกันนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ พิมพ์คำว่าชะนีขายรถ เข้าไปใน Google YouTube หรือ Facebook นะคะ ขั้นตอนที่ 2 เลือกรถที่ชอบถูกใจ และโทรมาหาเรา ให้เราวิดีโอคอลไปหาเพื่อที่จะชมรถกันแบบสดๆ เรียวๆ ขั้นตอนที่ 3 ค่ะ โอนเงินจอง ส่งสลิปยืนยัน พร้อมสำเนาบัตรประชาชนมาให้เรานะคะ ขั้นตอนที่ 4 เราจะจัดหาไฟแนนซ์ไปบริการถึงบ้านหรือที่ทำงาน และขั้นตอนที่ 5 ค่ะ เมื่ออนุมัติปุ๊บ เราก็ไปส่งรถให้ถึงหน้าบ้านคุณเลยนะคะ
ถ้าอยากได้รถนะครับรถสวยรถดีครับเพจนี้เลยครับชะนีขายรถครับผม